สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้านะคะ ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วย เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะ ที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยภาพรวมเป็นเดือนที่มักจะมีเรื่องราวที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ จะได้ริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ จะมีคำว่าใหม่ๆเข้ามา หากไม่ใช่เรื่องของการงาน ก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเดือนที่ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นหลายด้าน ต้องแบกรับภาระจะได้แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า งานยังคงเหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากด้วย มีเรื่องให้คิดและวิตกกังวลใจอยู่บ้าง แต่ว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้ ปากมีเสน่ห์นะคะ แก้ไขกับปัญหาเก่งมาก มีดวงได้ย้อนอดีตด้วย จะได้เจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ไม่ได้เจอมานาน จะได้ไปในที่ที่ท่านเคยไป แต่ว่า ท่านไม่ได้ไปมานาน จะได้สัมผัสกับงานเก่าๆที่ท่านเคยทำมา ท่านจะได้ทำในสิ่งที่ท่านเคยทำมาก่อนค่ะ การเงินยังอยู่ในช่วงที่มีให้ใช้จ่ายอย่างแน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม อย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะคะ ขอให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ท่านจะเป็นยังไงกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้ มารับฟังกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ในช่วงระยะเวลานี้การงานของท่านนะคะ ขอใช้คำว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะ หรือแม้แต่ข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านจะเข้ามาเยอะมาก แทบจะทั้งเดือนกันเลยทีเดียว บางช่วงงานเก่ายังไม่จบงานใหม่ก็จ่อรอกันเลยทีเดียว จะมีงานแทรกงานด่วนเข้ามา จะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำอ่ะ แต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ จะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดค่อนข้างที่จะบ่อย จะได้แก้ไขกับปัญหาให้กับคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน แม้แต่เรื่องของการเงินด้วย แต่ว่าโดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้ ท่านแก้ไขกับปัญหาได้เสมอ และท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านโดดเด่นมากๆ ขอใช้คำว่าโดดเด่นมาก แต่ว่าเหนื่อยมาก หืดขึ้นคอ ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจ้างงานท่านบ่อยขึ้นนะคะ มีดวงได้แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าและท่านก็ทำได้ดีซะด้วยสิ แก้ไขกับปัญหาเก่งมาก บางท่านจะได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆ และอาจจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นงานใหม่ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นอาชีพเสริมที่สองที่สามก็ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านจะมีการจบจากงานเก่าได้เริ่มต้นทำงานใหม่ หรือบางท่านก็อาจจะมีการลาออกจากงานประจำเพื่อหันกลับไปเพื่อหันไปทำสิ่งที่ท่านอยากทำ การทำงานก็ไม่ต้องอ่าการทำงานก็ไม่ง่ายต้องใช้ความพยายามและใช้ความอดทนสูงพอสมควรนะคะ เรียกได้ว่าต้องต่อสู้ฟันฝ่าแบกรับภาระหลายด้าน ท่านใดที่จะรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หรือท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ถ้าท่านจะรับงานจากลูกค้า หรือแม้แต่ท่านใดที่ทำงานประจำ แต่จะรับงาน จะรับช่วงงานต่อจากคนอื่นนะคะ หากท่านทำงานประจำขอให้ท่านพูดคุยเรื่องงานให้ชัดเจน ดูงานให้ดีๆนะคะสำหรับงานที่เขาจะเข้ามาใหม่ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตาม อย่าเชื่อใจคนที่นำงานมาให้ อ่ามาให้ หรือเข้ามาจ้างงานท่านมากนัก เพราะว่าท่านจะเจอกับคนเจ้าเล่ห์ไม่จริงใจ ระวังจะเจอกับงานที่มีปัญหาแอบแฝง มองดูและมองดูผิวเผินเหมือนจะง่ายง่ายแต่พอลงมือทำกลับเป็นงานยากงานหิน ขอให้ท่านระวังให้ดีๆนะคะ ข้อนี้ แต่ว่าหากท่านต้องการความช่วยเหลือให้เอ่ยปาก ขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านเคยขอความช่วยเหลือนะคะ เดือนนี้เขาจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่าน และจะช่วยเหลือท่านได้ดีพอสมควร และอยากจะขอเตือนอยากให้ท่านนั้นใจเย็นลงบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้อย่าใจร้อน และระมัดระวังคำพูด คิดทุกครั้งก่อนที่จะพูดอะไรออกไป การทำงานของท่านก็อย่าได้ประมาทเด็ดขาด ให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานของท่านให้มากๆนะคะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ระวังโดนกลั่นแกล้งรังแก ระวังคนจ้องจับผิด ระวังความลับจะถูกเปิดเผย และอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ บางเรื่องท่านอย่าตัดสินใจเอง ให้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง หรือถ้าไม่มั่นใจให้ท่านนั้นหาคนช่วยคิดช่วยแก้ ช่วย ตัดสินใจ และไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามขอให้ท่านนั้น อดทนและทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าท่านจะทำสำเร็จ มีคนคอยช่วยเหลือ หากท่านคิดดีทำดีจะไม่มีใครทำอะไรท่านได้แน่นอน มีโชคลาภและข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ บางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำ ได้เงิน พิเศษจากงานพิเศษ ค้าขายค่อนข้างที่จะ เหนื่อย แต่ก็ถือว่าขายได้ มีดวงได้กำไรพิเศษพิเศษ แต่ว่าท่านจะต้องหาวิธีกระตุ้นยอดขาย มีดวงได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาด้วยนะคะ มีคนช่วยเหลือด้านการเงินและการงาน หากการเงินติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าในช่วงระยะ เวลานี้เงินที่ท่านจะได้มา มักจะมาจากงานหรือว่าจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเท่านั้น ถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง โดยเฉพาะท่านใดที่ไม่มีโชคด้านนี้นะคะ แต่ถ้าหากท่านเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ ก็คือว่าเสี่ยงให้น้อยลง แต่สำหรับท่านใดที่กำลังเครียดด้านการเงิน กลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายตรงนั้นตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าท่านมีกินมีใช้ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ อย่าได้ประมาทการใช้จ่ายเด็ดขาด วางแผนการใช้เงินได้ยิ่งจะเป็นการดีสำหรับท่านมากๆ เพราะว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะสูงและกว่าท่านจะได้เงินมา บอกได้เลยว่าเหนื่อยมากๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ข้อดีก็คือว่ามีดวงได้เงินได้เงินจากการพูดคุยเจรจาต่อรอง แต่ก็สำหรับบางอย่างก็ไม่ง่ายกว่าจะพูดคุยสำเร็จก็หืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวนะคะ และอย่าเชื่อใจคนง่ายนะ เพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง จะช่วยเหลือใครก็ดูให้ดีๆ และช่วงนี้รายจ่ายของท่านยังคงมีมาเรื่อยๆ มีสติในการซื้อสิ่งของนิดนึง โดยเฉพาะท่านใดที่ชอบช้อปปิ้งผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ การเงินโดยภาพรวมถือว่ารอด ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดค่อนข้างมีเสน่ห์และเนื้อหอมนะคะ คนเก่าๆจะกลับมามีลมพัดหวนค่ะ หรือจะมีคนใหม่ๆเข้ามา หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะ โดยเฉพาะคนที่มาจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน หรือมาจากโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ เช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆ ก่อนที่ท่านจะ พูดคุยและให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะถ้าอีก เพราะถ้าไม่ใช่อีกไม่นาน จะมีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่ต้องแยกจากกัน สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะ ชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่จะมีเรื่องงอนกัน อยู่บ้าง แต่จะไม่ถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรง ตัวท่านเองจะต้องใจเย็นๆเวลาที่อยู่กับคู่ครองคนรักนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะคือพูดได้ง่ายหัวร้อนพร้อมที่จะปะทะอารมณ์สวิง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ยังคงช่วยเหลือกันได้นะ หากอีกฝ่ายมีปัญหาอีกฝ่ายก็จะช่วยเหลือกันได้ แต่จะเป็นบางเรื่อง แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นการช่วยเหลือกันได้ในบางเรื่อง แต่บางเรื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีสำหรับท่านไม่น้อยนะคะ มีข่าวดีๆเข้ามาค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดและหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดและหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้น ไม่ว่าท่านกำลังทำสิ่งใดอยู่ ขอให้ราบรื่นอย่าได้ติดขัดและมีอุปสรรคใดๆนะคะ และให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ